ทุกปีใหม่ตอนนี้ท่านก็ภารกิจเยอะขึ้นท่านก็เลยต้อง พระราชทานอาหารมา ให้ <coughs> ที่โรงเรียนแล้วท่านเองกับรัชกาลที่แปดเนี่ย ก็ฝักใฝ่ใจไปในคนตาบอดเยอะนะเพราะว่าไอ้เรื่องก่อนที่รอแปดจะสิ้นก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยทั้งสองพระองค์ก็ดูเหมือนก็จะไป ไปดูดูไปแอบแอบดูดูคนตาบอดอยู่เหมือนกัน ในลึกๆแล้วนะ
ครับ
นั้น นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่า เราโชคดีมากพวกผมเนี่ยโชคดีถึงผมจะไม่ได้ มีในหลวงมาเช็ดน้ำลายให้แบบตาขาว <laughs> ยังโอเค เพราะตาขาวเขาก็ยืนคนน้ำลายยืดนะผมว่านะ
ถามว่าใกล้ชิดมากนะถือว่า
เออน้ำลายยืดในหลวงก็เดินมาแล้วเช็ดให้เลย
ได้ลูบหัวนี่ก็เป็นพระคุณอย่าง
อืมนั่นแหละในขาวถึงพอจะดีได้กับเขาบ้างเนี่ยว่า
หา
เป็นพระ
ว่าอะไร
ที่สุด
มหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
หาที่สุดมิได้
นั่นแหละก็ก็ถือว่าโอเคนั่นแหละ ก็ทั้งหมดนี้แล้วดูที่ว่า ในหลวงอาจจะไปทำอะไรที่มันแบบเอ็นดูและช่วยเหลือเมตตาพวกเรามากกว่านี้แต่เราไม่รู้ทุกซอกทุกมุมไง
ครับ
เท่าที่ผมพอจะประมวลได้ก็เล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องจริงอย่างนี้ที่เกิดขึ้น แล้ว แป๊ะลองคิดดูสิเด็กรุ่นนั้นผู้ใหญ่ทำไมปล่อยให้เคาะโต๊ะเคาะอะไรร้องเพลงให้ในหลวงฟังเฉยเลยนะ
ใช่
ผมก็แปลกใจอยู่นะ
ใช่
และในหลวงก็ไม่ว่าอะไรด้วยนะหรือพอดีมันเป็นธรรมชาติเด็กกำลังนั่งๆอยู่แล้วเอาร้องเพลงให้ท่านฟังหน่อยสิแล้วพวกนี้มันก็เลยเคาะไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันก็เลยแบบมือไม้กับตุ้มตุ้มตุ้มตั้ม
หรือว่าท่านรู้ว่าเด็กพวกนี้ก็อยากเล่นดนตรีแต่ไม่มีเครื่องอะไรอย่างนี้
นั่นแหละ
ก็เลยประทานให้ตอนหลัง
นั่นแหละก็ส่งมาให้แล้วแล้ว รุ่นรุ่นที่ผมเรียนเนี่ยปรากฏว่าการดนตรีนี่สูงสุดสุดยอดนะ อัดเทปส่งนอกเลยนะ
ครับ
คอรัสรุ่นผมอะรุ่นหลังๆมันก็ไม่ได้ละ มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคเพราะว่าคนเก่งขนาด อาจารย์ปิยะนี่ไม่มีละแต่เก่งสุดจริงๆ เก่งสุดจริงๆเลยเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ ได้ใกล้ชิดในหลวงผมว่าครูเปียกนี่แกโชคดี แกโชคดี และแกก็ เอาวิชาที่ได้จากในหลวงมาสอนพวกเรามาอะไรหลายเรื่อง แล้วแกก็สอนเปียโนผม ดังนั้น เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ เราคุยกันก็เพราะนึกถึงท่านนะ เพราะว่าในหลวงเนี่ย เป็น บุคคลที่หายาก ผมก็เลยเชื่อว่าแกน่าจะเป็นพระโพธิสัตว์ ท่านนี่นะต้องเรียกท่าน
ครับ
แกก็ได้เอาไม่เป็นไรเราคุยกันแบบธรรมดานี่
เขา
เราไม่ได้พูดดูหมิ่นนี่นะเราไม่อยู่ตรง
ท่านไม่ท่านไม่ถืออยู่แล้ว
อืมเราพูดไปตามภาษาพวกเราคุยกัน
<laughs>
นะท่านก็แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ ก็ดู นี่มีหลายเรื่องอย่างเช่นอยู่ดี คนตกใจไหว้ในหลวงกันหมดไอ้คนนั้นกำลังซ่อมไฟอยู่แล้วไอ้คนข้างบนก็สั่งว่าเฮ้ยเอ็งจับดีๆเว้ยเดี๋ยวจะเลื่อนตำแหน่งให้ ที่ไหนได้มองลงมาเป็นในหลวงไปจับบันไดให้อย่างเงี้ย
อ่า
โอ้โหไม่ธรรมดานะ แล้วก็ ในหลวงจะเข้าที่ไหนไม่รู้คนก็ไม่ยอมให้เข้าในหลวงก็บอกคนในแบงก์อ่ะคนในแบงก์รู้จักคนในแบงก์ไหม เดี๋ยวเอาแบงก์ให้ดูอ่ะ
อ่า
เนี่ยก็หลายเรื่องที่ท่านก็เป็นกันเองกับประชาชน แม้แต่ผู้การคนหนึ่งที่ต้องไปเข้าเวรที่พระราชวังนะ เขาบอกในหลวงก็กินเหมือนพวกเรานี่แหละเออเสวยเหมือนพวกเราเนี่ย
ครับ
แล้วยังมาทานไก่ย่างส้มตำอะไรไม่รู้ตุ๋ยไปตำให้ท่านบ้างหรือเปล่าไม่ได้ตำ
ยัง
ไม่มีโอกาสนะ นั่นแหละ ก็เป็นอย่างนั้นดังนั้นท่านก็อยู่อย่างติดดิน ก็อย่างที่ดรสุเมธเขาเล่าอ่ะขนาดข้าวก้นกระบะไอ้ข้าวกระทะเดียวกันกับลูกน้องที่ไปลุยป่าด้วยกัน ก็ยังมีคนต้องแอบไปตักไว้ในหลวงจานเล็กๆแล้วก็มีน้ำปลาพริกแล้วมีไข่อยู่อ่ะแล้วพอดีดรสุเมธและใครเห็นจะไปเอาจานนั้นบอกไม่ได้ไม่ได้นี่ของในหลวงในกระทะเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่แล้วในหลวงก็กินข้าวติดก้นกระทะเหมือนกัน อ่าลองคิดดูก็แล้วกันว่า เราจะหาพระมหากษัตริย์อย่างนี้ได้ที่ไหน ผมต้องบอกว่าท่านเป็น เทพ ราชันขั้นเทพเนาะ
ครับ
ขั้นเทพจริงๆท่านจิตใจไม่ธรรมดา นะ
ครับ
นี่ก็เล่าสู่กันฟังนะในแปะ
ครับผม